ชื่ออัสมานะคะ เป็นหลานเจ้าของร้าน ชื่อร้านว่ามุมนั่งค่ะ เริ่มจากแรกเลยนะคะ คือตัวเราอะค่ะทำงานบริษัทก็คือประมาณ สอง ปีแล้วเรารู้สึกว่าเอออยากมีร้านอาหาร เห็นตรงเนี้ยมันมีที่ว่างพอดีเราก็เลยลองมาดู อีกอย่างมันสะดวกสบายก็คือจอดรถได้ มันแบบตอบโจทย์เราอะค่ะ คือร้านตรงเนี้ยค่ะมันเป็นร้านเป็นร้านหัวมุมด้วย มันก็เลยแบบว่าเป็นที่มาของชื่อร้านว่ามุมนั่งอะค่ะ เราจะตกแต่งร้านเนี้ยให้ลูกค้าเขารู้สึกเหมือนที่เราแบบอยากจะรู้สึกว่าเออเข้ามาแล้วมันชิลนะ มันสามารถพักผ่อนได้นะ มันรู้สึกแบบเออผ่อนคลายได้จริง ๆ อย่างแรกนะคะร้านเราอ่ะมันฮาลาลอยู่แล้ว ซึ่งวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นของอะไรที่เราสั่งมาเป็นเครื่องปรุงต่างๆ มันล้วนแล้วแต่ฮาลาลแล้วยิ่งช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงโควิดอะค่ะ คือร้านเราอ่ะมันจะมีเจลแอลกอฮอล์ให้สำหรับลูกค้า ลูกค้าสามารถใช้บริการตรงนั้นได้ แล้วเวลาลูกค้าทานจากร้านเราเสร็จเราก็จะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ คือทำความสะอาดตลอด เราจะทำความสะอาดทุกเย็นค่ะ ทุกวัน เมนูของร้านเราชื่อร้านก็คือบอกว่ามุมนั่งฮาลาลข้าวหมกมันก็ต้องเป็นข้าวหมกใช่ไหมคะทางร้านเราจะเป็นข้าวหมกมะเขือเทศสำหรับคนที่เขารักสุขภาพ และเราก็ใส่ใจในตรงนี้มาก แล้วก็จะมีของทานเล่นต่างๆด้วย เป็นสลัดแขกแล้วก็มีพวกปอเปี๊ยะลูกชิ้นทอด แล้วก็จะเป็นข้าวซอย คนที่เขาเป็นต่างศาสนาต่างศาสนิกอะค่ะ คือแบบที่เขาเป็นคนเหนืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่ามีคำติชมว่าเอออร่อยนะ รสชาติเหมือนของเหนือเลยนะอะไรอย่างเงี้ย ร้านเราจะตั้งอยู่แถวถนนพุทธบูชานะคะ มาได้สองทางค่ะ ก็จะเป็นถนนประชาอุทิศ แล้วก็ถนนพระรามสองนะคะ ร้านจะอยู่ใกล้ๆกับพุทธบูชาสามสิบเจ็ดติดกับเซเว่นเลยค่ะ ทางร้านนะคะก็จะเปิด แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นค่ะ หยุดทุกวันพุธนะคะ ช่องทางการติดต่อคือลูกค้าสั่งผ่าน Food Panda Robinhood Line Man นะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูในเพจมุมนั่งฮาลาลข้าวหมกได้ค่ะ ศูนย์เก้าหก ค่ะ สามสองแปด เก้าศูนย์สองสี่ ค่ะ ร้านเราชื่อร้านมุมนั่งนะคะ ก็สำหรับที่เป็นลูกค้าชาวมุสลิม หรือว่าต่างศาสนิกก็ตามคือมาลองทานได้ค่ะ